สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการป้องกันดูแลบอนสีอย่างไรในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงค่ะ ตอนนี้ลมหนาวก็เริ่มที่จะเข้ามาแล้วค่ะ ต้นบอนสีของเราก็จะไม่ชอบเลยค่ะ เพราะฤดูหนาวทำให้บอนสีเขาทิ้งใบได้ง่ายเลยค่ะ วันนี้เราจะพามาชมวิธีการป้องกันก่อนที่เขาจะทิ้งใบค่ะ หน้าหนาวนั้นก็จะมีลมพัดและอากาศแห้งเร็วมากเลยค่ะ ทำให้บอนสีของเราน้ำที่กระถางนั้นแห้งเร็วค่ะ เราก็ควรที่จะรดน้ำเขาให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างมากนั่นก็คือเรื่องโรคและแมลงค่ะ แมลงก็จะมาชอบมาอาศัยตามหลังใบตามกาบใบค่ะ ตามซอกที่เรามองไม่เห็นค่ะ เขาจะเป็นพวกแมลงตัวเล็กๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยอ่อนค่ะ เราก็จะต้องป้องกันเขาก่อนที่เขาจะเกิดค่ะ วิธีป้องกันของเราก็จะมีน้ำประมาณ1ลิตรค่ะ มีน้ำซาวข้าว น้ำปลาร้า น้ำยาซักผ้าค่ะ เราจะใช้แทนผงซักฟอกค่ะ เพราะผงซักฟอกเขาจะเป็นผงค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องมากรองค่ะ และจะมีฟอกกี้ค่ะ เราก็เริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใส่น้ำซาวข้าวประมาณครึ่งลิตรค่ะ น้ำซาวข้าวเขาก็จะมีวิตามินมีประโยชน์มากค่ะ และน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะใส่ไป3ช้อนเลยค่ะ น้ำปลาร้าเขาก็จะช่วยบำรุงต้นและใบให้เป็นเงางามและแข็งแรงค่ะ และเราจะใส่น้ำยาซักผ้าไป2ช้อนค่ะ เราจะใช้แทนผงซักฟอกค่ะ เพราะผงซักฟอกเขาก็จะมีกาก เราจะได้ไม่ต้องมากรองค่ะเมื่อเราผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ในฟอกกี้และเราจะนำมาฉีดเลยค่ะ เราจะฉีดใบให้ทั่วถึงโคน ถึงกาบเขาเลยค่ะ เพราะแมลงตัวเล็กๆก็จะชอบอาศัยอยู่ตามกาบใบและหลังใบค่ะ และนี่คือวิธีที่เราจะป้องกันก่อนที่พวกแมลงตัวเล็กๆจะมาอาศัยค่ะ ถ้าเขามาอาศัยอยู่เวลาที่เรามองไม่เห็นเราไม่รู้ ใบเขาก็จะอาจจะเหลืองได้ค่ะ เมื่อใบเหลือง เขาก็จะเกิดอาการทิ้งใบค่ะ เราก็จะป้องกันก่อนที่เขาจะมารบกวนต้นบอนสีของเราค่ะ เราดูแลอย่างนี้บอนสีของเราก็จะสวยงามตลอด เขาก็จะไม่มีอาการทิ้งใบให้เราเห็นอีกด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ